สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีเรื่องราวใหญ่เรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังกัน ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับผมเกี่ยวข้องกับตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เป็นศูนย์กลางอ่ะเป็นจิตใจของ เอ็ม ซี ยู เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือ Iron Man ครับผม โดยเรื่องราวที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงบทสัมภาษณ์ของโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์เกี่ยวกับหนังมาเวลนะครับผมว่าเขาจะกลับมารับบท Iron Man หรือกลับมาอยู่ในหนังมาเวลอีกไหมในอนาคตครับ ล่าสุดนี้นะครับผมเพิ่งได้ให้สัมภาษณ์กันไปในรายการพอดแคสต์เองครับผม เพราะว่ามันได้มีข่าวลือมามากมายเลยถูกไหมว่าโอ้โหเดี๋ยว Iron Man เนี่ยจะต้องกลับมารับบทอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โผล่มาในหนัง Black Widow อย่างแน่นอน เพราะว่าหนังของ Black Widow เนี่ยนะครับผมเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องราวในอดีตไงตอนนั้น Iron Man ยังไม่ตาย Black Widow เองก็ยังไม่ตายเช่นกันครับเขาจะโผล่มาพยายามจะช่วยนาตาชาในบางที หรือว่าอาจจะโผล่มาในบางฉาก ซึ่งแน่นอนเลยครับผมคำถามนี้มันแบบสะเทือนวงการมาเวลอะถูกปะเพราะว่า Iron Man มันเหมือนปิดฉากไปแล้วใน Avengers Endgame เหมือนจบบทตรงนั้นแล้วนะครับผมแล้วสัญญาทุกอย่างกับ Marvel เนี่ยก็น่าจะจบลงแล้ว ก็เลยแบบทุกคนต้องถามคำถามนี้ให้ได้อะโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ไปออกพอดแคสต์ทั้งทีนะครับก็ต้องถามคำถามนี้ไป โดยรายการที่เขาไปออกนะครับผมมีชื่อว่า Smartless Podcast นะครับและคำถามที่ได้ถูกถามไปนะครับก็ได้ถามโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ไปว่าเออชีวิตหลัง Endgame เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าตัวของโรเบิร์ตเองเนี่ยหลังจากจบ Endgame ก็มีหนังเรื่องล่าสุดอย่าง Dolittle มาถูกไหมซึ่งหนังเรื่องนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่หรอกครับเขาเลยถามต่อนะครับผมนอกจากเรื่องครอบครัวหลัง Endgame แล้วพวกนี้ในชีวิตเป็นยังไงนู่นนี่นั่นถูกไหมก็เลยถามต่อว่าเออแล้วมีแบบภาระอะไรยังผูกพันมีสัญญาอะไรเกี่ยวข้องกับ Marvel อยู่ไหมนะครับผมซึ่งนั่นหมายความว่าถ้ามีสัญญาอยู่นะครับผมหรือยังมีสัญญาที่จะไปออกในหนังสักเรื่องหนึ่งอยู่เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่เขาจะกลับมาในหนัง Black Widow หรือใน Avenger ในอนาคตอะไรก็ว่ากันไปได้ถูกไหมเพราะว่าแผนการต่างๆเนี่ยเราก็พอจะเห็นภาพโครงของ Marvel ได้แล้วว่าเขาจะทำไปเรื่องราว Multiverse แล้วสเกลระดับโลกไปแล้วจักรวาลก็ไปแล้วคราวนี้อะไรครับผมต้องไปถึงระดับพหุจักรวาลกันแล้วนะครับผมถ้าไปในระดับพหุจักรวาลเนี่ยยังไงก็ต้องมี Iron Man โผล่มาอย่างแน่นอน หรือว่าจะเป็นในซีรีส์โลกิเองก็ตามเนี่ยที่ไปอยู่อีกจักรวาลหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่า Iron Man ในจักรวาลนั้นก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่ถูกไหมก็เรียกได้ว่าการจะนำ Iron Man กลับมาเนี่ยถือว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับในเชิงของเนื้อเรื่อง ถ้าจะยากเนี่ยก็คงยากที่โรเบิร์ตเนี่ยแหละและโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ของเรานะครับผมก็ได้ตอบนะครับว่าอนาคตของเขากับ Marvel จะเป็นยังไงเขาได้บอกว่าทุกอย่างนะมัน done แล้วมันเสร็จเรียบร้อยมันเสร็จสิ้นหมดแล้ว ก็แปลว่าในตอนนี้โรเบิร์ตนะครับผมจะไม่ไปถ่ายทำหนังเรื่องไหนของ Marvel เพิ่มอีกแล้วครับแต่นะครับผมการที่เขาบอกว่าไม่ได้ถ่ายทำเพิ่มนี่อาจจะเป็นข่าวร้ายถูกป่ะเราอาจจะไม่ได้เห็นแล้ว ก็ต้องรอดูกันนะครับผมว่าในอนาคตจะกลับมาหรือเปล่าใน Avenger ภาค ห้า ซึ่งน่าจะเป็น Secret War เนี่ยนะครับอาจจะได้กลับมาเป็นสัญญาชั่วคราวอย่างนี้ก็พอจะเป็นไปได้เหมือนกัน แต่นะครับผมถ้าจะให้พูดกันจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าแบบ that's all done น่ะก็คือแบบทุกอย่างมันจบลงแล้วก็มีโอกาสกลับมาได้ยากนะครับอันนี้พูดกันตรงๆเลยแต่หลายๆคนก็บอกว่าเอ้าแล้วไอ้ข่าวที่มันบอกว่าจะกลับมาใน Black Widow ล่ะมันจะยังได้กลับมาไหมเนี่ยถ้าโรเบิร์ตบอกว่าไม่กลับมาแสดงแล้วผมอันเนี้ยไม่ขอ confirm นะแต่เราพอจะพูดได้บางส่วนว่ามีโอกาสที่โรเบิร์ตจะปรากฏตัวออกมานะครับผมแต่เขานะครับจะปรากฏตัวออกมาใน footage ที่เคยถ่ายไปแล้วในหนังเรื่องอื่นๆไงไม่ว่าจะเป็นหนัง Iron Man ที่เคยเจอกับนาตาชาจะเป็นความหลังนึกไปมีภาพโรเบิร์ตที่เคยถ่ายเอาไว้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเอามาใช้ได้นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็น footage ที่เคยถ่ายเอาไว้ในหนังสักเรื่องนึงแต่ไม่ได้ใช้ก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้ก็เอามาใส่ได้หรือไม่ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอน Avengers Endgame แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นข้อตกลงระหว่างโรเบิร์ตกับ Marvel เองเพราะฉะนั้นนะครับผมอย่าเพิ่งหมดหวังกับหนัง Black Widow อาจจะยังมีลุ้นให้กลับมาแล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งให้เรามีลุ้นว่าเราจะได้เห็นโรเบิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือ What If ของ Disney Plus ที่จะมาลงในอนาคตครับก็ต้องรอดูกันนะครับผมแต่ผมว่า Disney Plus เนี่ยในโซนของ What If ก็น่าจะมีโอกาสมีสูงนะเพราะว่าทาง Avenger เนี่ยก็น่าจะมากันครบอะถ้าโรเบิร์ตไม่มาก็อาจจะดูแปลกๆแต่อันนี้ก็ยังไม่ confirm นะว่าจะมาหรือเปล่าและนี่นะครับผมก็คงเป็นคลิปจากบทสัมภาษณ์ของโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ที่มีต่ออนาคตที่จะผูกพันกับ Marvel อะไรยังไงต่อไหมก็เนี่ยได้ประมาณนี้แหละครับผมเนื้อความที่ผมหามาได้ถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยเอาไว้ณตรงนี้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเรามาจัดเรื่อง comic กันต่อยาวๆดีกว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยรอชมกันได้เลยครับรอลุ้นกันก่อนว่าจะเป็น Marvel หรือ ดี ซี ใครแบบลองทายมาก็ได้นะครับใครทายถูกเนี่ยเดี๋ยวจะไปขอบคุณไปเม้นขอบคุณแล้วกันไม่รู้จะให้อะไรดียังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เยอะๆนะครับผมทายกันสนุกๆในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ